นี้นะครับเราก็มาเปิดพื้นที่สวนอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็ แปลงนี้นะครับก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ สภาพเป็นไง อันนี้นะครับสภาพก็ยังเป็นป่าเลยนะฮะ เป็นก็คือเป็นที่ที่เรา ยัง ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มมาปรับปรุงพื้นที่นะฮะ สำหรับการ เปิดพื้นที่ปลูกใหม่นะครับ ก็สิ่งแรกที่เราควรต้องทำเลยก็คือการวางผังแปลงนะเพราะว่าการวางผังแปลงเนี่ยจะมีผลต่อการทำงานเรามาก แล้วก็มีผลต่อเรื่องต้นทุน การผลิตเรานะครับ เพราะว่าถ้าเราออกแบบออกแบบผังแปลงเราดีๆเนี่ยเราจะใช้แรงงานน้อย แล้วเราก็จะประหยัด ในค่าแรงเยอะนะครับ แล้วเราจะทำงานไวเราจะใช้พวกเครื่องจักรอะไรเข้าไปทำงานได้นะครับ อ่าแล้วก็สิ่งที่เราต้องพิจารณาคือเส้นทางการทำงานของเครื่องจักรนะครับ แล้วก็ พื้นที่เก็บน้ำนะครับ พวกสระน้ำอะไรพวกนี้เราก็ต้อง วางตำแหน่งให้ดีๆนะครับ เพื่อจะได้งานง่าย ๆนะครับ แล้วก็ มีผลต่อเรื่องการออกแบบระบบน้ำด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราออกแบบผังแปลงดีเนี่ยว่าแบ่งเป็นกี่โซนกี่โซนครับ ระบบน้ำเป็นยังไงเนี่ย มันจะทำให้เราประหยัดต้นทุนไปอีกเยอะเลยครับ นะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตแปลงนี้เรื่อยๆนะแต่เบื้องต้นเนี่ยวันตอนนี้เราจะต้องรื้อพวก ต้นไม้ออกให้หมดเลยครับ พวกนี้นะฮะ ที่เราปล่อยให้รกขนาดนี้เพราะว่าแปลงเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะ ดินจะเปรี้ยวมากนะครับ ก็คือเราเคยเอาไปตรวจดินมาแล้ว ก็คือประมาณ สี่จุดหก สี่จุดสอง ถึง สี่จุดหก นะโดย หลาย ๆ พื้นที่ของแปลงเนี่ยก็คือประมาณ สี่จุดสอง ถึง สี่จุดหก ก็ถือว่าเปรี้ยวจัดเลย เราก็เลยปล่อยให้หญ้ามันขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยๆ ปรับปรุง เดี๋ยวเราก็มาถึงเนี่ย พอเรา เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วครับ เราก็จะเริ่ม ขุดสระนะครับ เดี๋ยวแปลงเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเราทำอะไรกับไปบ้างนะครับ สวัสดีครับ